ยกหูขึ้น
ขึ้นแบบนี้แต่ไม่รู้ยังไง
เนี่ยซี่โครงก่อนดีกว่า ของอร่อย
ซี่โครงซี่โครง
สุดยอดสุดยอด
จมูกโด่งๆและซี่โครงผู้ได
ไอ้เหี้ยโซดา โอ้โซดาเหลือขวดเดียวพอดีเลย
้
ได้ได้ได้
อ้าวช้าเอ้ย
อืม
ของเมดเหรอเฮ้ย
นอกจากเชฟดุลก็มีเชฟนายนี่แหละ
อืมชิบหายแล้วกู
เบียดกันเลย
ไปไปไปเติมมามึงอ่ะกูเดินบ่อยแล้ว
เป็นยังไง
อ๋อ
สมสามชั้น featuring ด้วยไอ้
สมทบทุนอาหารกลางคืนหน่อย
อ๋ออ๋อ
กระจัดกระจัดมาให้แล้วไงเนี่ยชุดแรกเนี่ยเออ
อืม
เอาเอามีช่วยช่วยไปลดขาหมูด้วยเอา
เอา
หนังขาหมูเขาทีมชอบใช้ไหม
ถ้าหมูไอ้ดุยมันจัดมา
เอาเดี๋ยวว่าทอนเลย
เอาพิชา
ดุยมันจัดมาให้แล้ว
อันนี้ของพี่เอา
เอา
เออเอา
ไปเลยเอาไปหิวมามึง
จากตรงนี้อีกสักหน่อยให้มันเต็มไปเลย
อืมกูเลียแล้ว
มาน้ำแข็งด้วยเออ
กูเลียมือแล้ว
เออไปไรดอก
มาแล้วมาแล้ว
ค่าเชื่อหมดแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้กูเลียมือแล้วนะมึง
เออ
เออไปไรดอก
เทให้หมดขวดนี้
เฮ้ยมันหล่นนะมึงไอ้แจ็คเดี๋ยวเป็น
เอาน้ำแข็งเข้ามา
เดี๋ย
ไม่หลุด
แข็งแข็งเข้ามา
วเอาแบบนี้
ตัดหมูตัดไม่เอา
เออให้มันเต็มไป
แบบนี้
ทีเดียว
ไม่รังเกียจหรอกเนาะ
ก็เอาแบบนี้
เกาไข่เฉย
สามชั้นก็ได้แต่ว่าเออ
ไม่ได้ไม่ได้
กระดูกกันนะ
สามชั้นไม่ได้ตัดว่ะ
เอาพอดีเอายก
กระดูกนะ
ก็นี่ไงซี่โครงก็ลงเลยนี่
เอานี่ มันพอดีไง
เออซี่โครงอ่ะ
ลงแล้วเอ้ยรับไป
เอาไป
มันหล่น
มันมีเหลือน้ำแข็งมาด้วยเหรอ
เดี๋ยวแม่งใหม่ไอ้เหี้ย
เอามาทีละห้าบาทขอน้ำแข็ง
อ่ะโอเค
มันเป็นกระติกหน่อย
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อเด้อ
ตั้งไฟไปเท่าไหร่ ไปสุดเลยสองร้อยห้าสิบอ่ะ
โอ้แรงโหด
เออไม่ใช่มันแป๊บเดียว
สุดแล้ว
ปัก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 เลยเนี่ย
มันจะเดือด
อ่ะปล่อยดู
อืมแค่นี้
โอ้ยเฮีย
เออ
โอเค